รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน นำนักศึกษาโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่ เข้าร่วมอบรมและศึกษาดูงาน การพัฒนาเตาเผาถ่านแบบต่อเนื่องประสิทธิภาพสูง
วันที่ 14 ธันวาคม 2567 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน โดยรองศาสตราจารย์ ดร.โฆษิต ศรีภูธร อธิการบดี มทร.อีสาน มอบหมายให้สาขาพืชศาสตร์ คณะนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเกษตร นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เดือนเพ็ญ วงศ์สอน หัวหน้าสาขา และประธานหลักสูตรการผลิตพืชปลอดภัยในระบบเกษตรอัจฉริยะสำหรับผู้ประกอบการ ในโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่ เพื่อสร้างกำลังคนที่มีสมรรถนะสูงสำหรับอุตสาหกรรม New Growth Engine ตามนโยบาย Thailand 4.0 และการปฏิรูปอุดมศึกษาไทย นำนักศึกษาในโครงการเข้าร่วมอบรมและศึกษาดูงานสถานประกอบการ ณ บริษัทสิรินิธิ จำกัด สวนสิริ ร่วมกับบริษัท ไฟเบอร์ รีซอร์ส เอ็นเนอร์ยี่ คอร์ปอเรชั่น จำกัด ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เกี่ยวกับการพัฒนาเตาเผาถ่านแบบต่อเนื่องประสิทธิภาพสูง หรือเตาเผาถ่านชีวมวล ใช้สำหรับผลิตถ่านจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรหลายชนิด เช่น ไม้ เศษกิ่งไม้ ซังข้าวโพด ไม้ไผ่ ไม้ยางพารา กะลามะพร้าว เป็นต้น ถ่านที่ผลิตได้เป็นถ่านที่มีคุณภาพสูง คือมีค่าสารไอระเหยต่ำ ค่าคาร์บอนเสถียรสูง และค่าความร้อนของถ่านสูง นอกจากนี้ยังมีน้ำส้มควันไม้เป็นผลพลอยได้ เนื่องจากเตาเผาถ่านชีวมวล มีการติดตั้งท่อระบายควันที่มีระบบควบแน่นไอน้ำ ทำให้รวบรวมน้ำส้มควันไม้ได้มากกว่าการเผาถ่านด้วยเตาทั่วไป อมรเทพ ดอกสันเทียะ งานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ มทร.อีสาน รายงาน